คำถามต่อมาจากคลิปหุ้น cococo ความเสี่ยงสำคัญคืออะไรครับ เอ่อ ในคลิปอะคุยกันว่า เอ่อ cococo ส่วนใหญ่เขาขายต่างประเทศ
ใช่
ทีเนี้ยเขาก็เลยถามว่า ทำไมเขาไม่ขายในไทยครับ ยังไงก็ผลิตในไทยอยู่แล้ว ก็หารายได้จากในประเทศด้วยเลย
อืมเข้าใจแล้ว
ไม่ดีกว่าหรือ อืม
<clears throat> ไม่ดีครับ คำถามเนี้ย มีคนพูดถึงหลายคนเหมือนกัน ได้ยินมาบ่อยเหมือนกันคำถามเนี้ยว่าแบบทำไมโรงงานพวกน้ำมะพร้าวไม่ขายในไทยเลยอะ เพราะอะไร ลองคิดตามพี่นะ ลองคิดตามพี่นะ มะพร้าวน้ำหอมนะ ถ้าคนไทยอ่ะจะกินมะพร้าวน้ำหอม ก็คือเราก็ต้องไปซื้อที่เขาแบบเป็นรถ รถอะ รถใช่ไหม ขายท้าย เปิดท้ายขายรถ
เออ ๆ
เอ้ย อะไรวะ <coughs> เปิดท้ายขายอะนะ
อา เออรถเข็นทั่วไป
ลูกละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปใช่ไหมเบิร์ต
อืม
ลูกละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป <coughs> แต่ทีนี้โรงงานเนี่ยมันมี process ยังไงบ้าง หนึ่ง เขาไปซื้อมะพร้าวมา <coughs> เข้ามากระบวนการผลิต ต้องมาต้ม
อืม
ต้องมา retort <coughs> คือ คือ คือต้มแหละ คือ คือทำฆ่าเชื้อ
เออ
ฆ่าเชื้อ นะ มาต้ม มาฆ่าเชื้อ มาผสม <coughs> เอ่อ เขาเรียกว่า blend กันอะ ระหว่างมะพร้าวน้ำหอมกับมะพร้าวธรรมดาอะไรเงี้ย
อืม
<coughs> blend กัน ตามสูตรต่างๆของลูกค้า blend กัน แล้วก็
กว่าจะได้แหลก <chuckles>
เออ ทำต้นทุนเพิ่มขึ้น ระหว่างขั้นตอน
อืม
ปกติถ้าเราซื้อมะพร้าวเป็นลูกๆกินเนี่ยนะครับเบิร์ตสดๆนะครับ ก็อาจจะลูกสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ไม่ถึง สามสิบ แล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> ยี่สิบยี่สิบห้า
อืม
อะ สมมติประมาณนี้แล้วกันนะ ต่อลูกหนึ่งนะ ถูกกว่านี้ก็มีเดี๋ยวนี้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้า
อืม
มี มีหมดนะครับ แต่ถ้าเราซื้อน้ำพวกนี้ก็อาจจะขวดละสัก สี่สิบ บาท แถม
อืม
มันฆ่าเชื้อมาแล้ว มันฆ่าเชื้อมาแล้ว <coughs> ผ่านความร้อนมาแล้ว อีน้ำมะพร้าวเนี่ยแปลก พอผ่านความร้อนมาเนี่ย กลิ่นเปลี่ยน
อืม
อ่ะ ถ้าใครเคยกินนะ กลิ่นมันเปลี่ยนนะครับ ลองคิดดูนะ เราคนไทยซื้อมะพร้าวน้ำหอม
เราได้ <unintelligible>
หนึ่ง ถูกกว่า
อืม
สอง สดกว่า สามหอมกว่า
อืม
อร่อยกว่า <coughs> มาซื้อเป็นขวด เป็นกระป๋อง หนึ่ง แพงกว่า สอง ไม่สด สาม กลิ่นเปลี่ยน เพี้ยนๆน่ะ กลิ่นมันเพี้ยนเลยเบิร์ต น้ำมะพร้าวอ่ะ
เอออาจจะได้ดีกว่าแค่
ใครเคยกินน้ำมะพร้าวแบบขวด
อาจจะได้ดีกว่าแค่สะดวกอะ ใช่เปล่าเปิดกินได้เลย
เออถูก สะดวกกว่า อย่างเดียว แต่นอกนั้นก็พูดตรงๆเป็น
อืม
มัน มันเสียหมดเลยอะ เหตุผลนะ เพราะตลาดน้ำมะพร้าวแบบบรรจุขวดนะครับเบิร์ต ในประเทศไทยอ่ะ เล็กโคตรๆ
อืม
เพราะ เพราะมันเป็นอย่างนี้ไง ความเป็นจริงอะ ความเป็นจริงคือ
อาแบบบรรจุขวดนะ แบบบรรจุขวดเล็ก
แบบบรรจุขวดนะ ใช่เล็กมาก
เปิดร้านเล็ก
ๆ เล็กแบบ ทั้ง ทั้งตลาดเลยนะ ประเทศไทยนะ อาจจะแบบ พันล้าน
โอ้โฮ
โคตรเล็ก โคตรเล็ก
แล้วมันแล้วมันหาง่ายด้วยนะ ไอ้มะพร้าวกินเนี่ย
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง
อืม
คือมันต้องเป็นคนที่แบบ <clears throat> คือมันมี มันมีข้อดีแหละ คือความสะดวก
อือ ๆ
แต่มันแทบจะเป็นข้อดีข้อเดียวเลยนะเบิร์ต นึกออกไหม มันก็มีตลาด
อืม
แต่ตลาดมันเล็กมาก อ่า แล้วเรามาดูว่า COCOCO ยอดขายเท่าไร
หลายหมื่น
ยัง ๆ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 ๆ
อ๋อ ยังเหรอ?
ยัง ๆ ๆ แต่เกือบแล้ว เกือบแล้ว
อืม
ยอดขายเนี่ยตั้งเป้าปีหน้าเนี่ย ปี หกแปด เนี่ย หมื่นล้านแล้ว
อืม
บริษัทเดียวนะ นี่บริษัทเดียวนะ
อืม
ยังไม่ได้บริษัทอื่นเลยนะ
อืม
ยังไม่เท่าบริษัทอื่นเลยนะ นี่ก็ หมื่นล้าน แล้วปีหน้า เนี่ย
เออ
เห็นภาพก็คือ
<unintelligible>
จบไหม เคลียร์ไหม มัน มัน
<chuckles>
ตลาดมันใหญ่กว่า เออ
ฟัง ฟังแล้วนึกถึงแฟนผมอะ คือเขามีสวนมะพร้าว ใช่เปล่า คือพอไปเยี่ยมสวนปุ๊บ
เออ
กลับมาทีอะ ก็คือมาเป็นยวงเลยอะ คือแบบ
เออ ๆ
โคตรเยอะอะกินไม่หมดอะ
กินโคตรยาก
มะพร้าวอะ
เออ
คือเหลือต้องแบบเหลือแจกเหลือทิ้งอะ <chuckles> เออ มันเยอะขนาดเนี้ย
นึกออกเลย
อืม
เข้าใจเลย อา
เออ แต่ก็คำถามดีนะ ไม่ ไม่เคยคิดมุมนี้เหมือนกัน
อ๋อ ได้ยินบ่อย